สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาประกาศว่าเวอร์ชันมาครับ Pocket Edition เวอร์ชัน 0.15.8 ออกมาแล้วครับออกมาตั้งแต่ เมื่อไหร่ ออกมา นานแล้วครับ <laughs> แต่ไม่ได้มารีวิวนะ โอเคก็จะมาบอกสิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือ ส่วนพวกชุดก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มมาก็ เหมือนเดิมครับปกติครับแต่ที่เพิ่มมาก็ นี่ครับ Texture Pack ใหม่ครับ Texture Pack The King อะไรไม่รู้ Fantasy Texture Pack Fantasy ครับโอ้โหของจริงเลยทีเดียว ส่วนของก็มันไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มนะ งั้นก็มาดูครับ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่ม เฮ้ย ครับ นะของมันไม่น่าจะมีอะไรเพิ่ม ก็ปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วผมจะไม่ได้เล่นเวอร์ชัน 0.16.0 นะครับเพราะว่า ผมเล่นไม่ได้กระตุกรอตัวเต็มดีกว่าครับ ตอนนี้เล่น 0.15.8 ตัวเต็ม โอเค เมื่อกี้ไอ อาจจะมีเสียงไอสักเล็กสักน้อย โอ้โหเรียกว่าเล็กน้อยครับภาคนี้ก็ไม่สามารถอัญเชิญบอสวิเทอร์ได้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมันอาจจะแก้บั๊กก็ได้ครับโอเค มันไม่น่าจะมีอะไรเพียงแค่แก้บั๊กเฉยๆนะ ส่วนออปชั่นก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ โอเค เพิ่มเติมมาก็คือ กูขอขี่ม้าก่อนแต่เถอะ ไม่มีครับ เพิ่มเติมมาก็คือ texture pack กับแก้บั๊ก สุดยอดสองอย่าง ขี่ไม่ได้ไอ้ม้า ค่ะ เป็นไงครับไซตามะเลยทีเดียว โอเคอันนี้เป็นหมัด สิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาครับโอเคสำหรับ part นี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ งั้นก็ไปละถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับแล้วมาครับเวอร์ชัน 0.15.8 ก็จะแจกไว้ใต้ล่างคลิปนะครับไปแล้วบ๊ายบาย